มีคนสงสัยเนาะว่าเชฟวี่เรานะเป็นยาลดหรือเปล่าผสมสารไซบูหรือเปล่าเนาะเพราะว่าคุมหิวได้ดีมากๆเนาะจะบอกว่านี่คือที่เราแกะออกมาแล้วนะคะเขาบอกว่า เอ่อยาลดน้ำหนักนะที่มีการผสมสารไซบูทามีนนะคะลองเอาแฟลชของโทรศัพท์มาส่องดูจะเห็นว่าเป็นเกล็ดๆนะคะมันจะสะท้อนแสงนะคะคือของเราคือแบบเนื้อค่อนข้างเนียนละเอียดมากๆดูดิเดี๋ยวเราจะเอาไฟแฟลชโทรศัพท์นะคะส่องให้ดูนะคะว่าเออของเราเป็นยังไงเนาะดูสิเนื้อคือมันทึบเนาะไม่มีไม่มีการสะท้อนแสงเลยเนาะคือมันคล้ายๆโปรตีนเนาะใครกินเวย์โปรตีนนะจะจะคือเนื้อจะประมาณนั้นเลยเนาะเพราะของเราเนาะมันเป็นโปรตีนหลักๆคือเป็นถั่วห้าชนิดเป็นบัควีทแล้วก็เป็นถั่งเช่าสีทองแล้วก็โสมนะคะคือเนื้อจะคล้ายๆเวย์โปรตีนเลยนะไม่มีการสะท้อนแสงแล้วก็ไม่มีเกล็ดนะคะใครยังสงสัยอยู่ก็ลอง test กับตัวเองได้เลยนะคะ โอเควันนี้เอาเทคนิคดีๆมาฝากกันนะคะสำหรับการทานอาหารเสริมลดน้ำหนักค่ะ